ดีค่ะเปิ้ลค่ะจากเพจขายที่ดินนะคะ Facebook เปิ้ลนักขนันนะคะ ช่อง YouTube เปิ้ลนะคะเปิ้ลขายที่ดินนะคะ วันนี้ค่ะเปิ้ลจะพาทุกท่านนะคะ มาเยี่ยมชมนะคะ มารีวิวแปลงที่ดินสดๆแปลงนี้เรากำลังจะเปิดขายเร็วๆนี้นะคะ จะเปิดให้จองเร็วๆนี้นะคะ ที่คลอง8ธัญบุรีปทุมธานีนะคะ ตรงนี้เราจะมีทั้งหมด 18 ไร่นะคะ ไร่ละ 1 แปลงนะคะ ไร่ละ 1 แปลงราคาเริ่มต้นเราที่ตารางวาละ 7,000 บาทนะคะ ซึ่งเราจะทำการเปิดจองเร็วๆนี้นะคะ อยู่ห่างจากถนนรังสิตนครนายกเข้ามายังที่ดินตรงนี้ยังคลอง8ของเรานะคะ แค่ 800 เมตรเองนะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นตลาดนัดคลอง8นะคะ ก็จะติดกับรังสิตหมู่บ้านรังสิตหมู่บ้านรังสิตการ์เด้นนะคะ ตรงนี้แล้วก็ด้านข้างก็จะเป็นสหการประมูลรถนะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้เราจะทำการเปิดจองเร็วๆนี้นะคะ ทั้งหมด 18 แปลงท่านเห็นไหมคะตรงสุดสายนู้นเลยนะคะ นี่คือทางเข้าไปเลยนะคะ เป็นที่ดินใกล้กับถนนรังสิตนครนายกมากทำเลเหมาะมากค่ะ เป็นทำเลทองค่ะ จะทำการค้าขายสร้างบ้านหรือจะทำได้หมดเลยนะคะ เพราะว่าอยู่ติดกับถนนใหญ่นะคะ ตรงนี้ 18 แปลงนะคะ ตรงนี้เขาบอกว่าเป็นพื้นที่สีม่วงกับพื้นที่สีชมพูนะคะ พื้นที่สีม่วงก็จะมีอยู่ประมาณ 2-3 แปลงนะคะ พื้นที่สีม่วงก็คือเป็นประเภทที่ดินอุตสาหกรรมค่ะ สามารถสร้างบ้านพักที่อยู่อาศัยบ้านเดี่ยวได้นะคะ ร้านค้าได้หอพักได้คอนโดมิเนียมได้ แต่ต้องขนาดเล็กนะคะ ห้ามสร้างอาคารสูงแล้วก็อาคารขนาดใหญ่นะคะ ส่วนพื้นที่สีชมพูนะคะ ตรงนี้บริเวณที่ดินของคลอง8เราจะเป็นทั้งพื้นที่สีม่วงและสีชมพูต่อกันนะคะ พื้นที่สีชมพูก็เป็น เขาเรียกว่าเป็นที่ดินที่ใช้ประโยชน์นะคะ เกี่ยวกับการสร้างบ้านพักที่อยู่อาศัยนะคะ เกี่ยวกับการพาณิชยกรรมนะคะ เกี่ยวกับสถาบันราชการได้นะคะ สาธารณูปโภคสาธารณูปการได้ทั้งหมดเลยนะคะเขาเรียกพื้นที่สีชมพูนะคะ ตรงนี้นะคะโปรดติดตามนะคะเร็วๆนี้นะคะ จะมีทั้งหมด 18 แปลงนะคะ แปลงละ1ไร่นะคะ เริ่มต้นที่ 7,000 บาท ตารางวาละ 7,000 บาทนะคะ ตรงนี้นะคะ ตอนนี้เรายังเคลียร์ริ่งพื้นที่ยังไม่เสร็จค่ะ เรายังเคลียร์ริ่งพื้นที่ยังไม่เรียบร้อยนะคะ ตรงนี้นะคะ เราจะยาวไปถึงนู่นเลยค่ะนะคะ ตรงนี้นะคะรอติดตามเปิ้ลนะคะโปรดติดตามเปิ้ลนะคะ เดี๋ยวเมื่อเคลียร์ริ่งพื้นที่เสร็จถนนเรียบร้อยเลยนะคะ เดี๋ยวเปิ้ลจะรีบมาอัปเดตข้อมูลให้ทราบนะคะ สนใจรีบทักเปิ้ลมาไว้นะคะ เพจขายที่ดินนะคะ Facebook เปิ้ลนักขนันนะคะ เบอร์โทรนะคะ 0902758309 นะคะรบกวนทุกท่านกดติดตามช่อง YouTube ให้เปิ้ลด้วยนะคะ เปิ้ลขายที่ดินค่ะ สวัสดีค่ะ